ลึกๆแล้วเขาอยากกลับมาหาคุณหรือเปล่าก่อนฟังคำทำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะทาโร่ด้วยนะคะนี่เป็นการแรนดอมเนาะใครคิดว่าใช่อยู่ฟังด้วยกันใครคิดไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยสับสดๆกันนะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์และทักมาจองคิวกันก่อนนะขอดูพลังงานหน่อยดวงความรักของคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่คนที่คุณนึกถึงอยู่หรือกำลังคิดถึงอยู่ลึกๆแล้วเขาอยากกลับมาหาคุณไหม ดูจากพลังงานนะต้องบอกเลยนะคะ ถามว่าลึกๆแล้วเขาอยากกลับมาหาคุณไหม ต้องบอกว่าลึกๆแล้วเขาอยากกลับมาหาคุณนะ คุณสองคนอาจจะมีเหตุผลอะไรบางอย่าง ที่ทำให้ต้องแยกทางจากกันหรือว่าต้องต่างคนต่างอยู่นะถามว่าลึกๆแล้วเขาอยากกลับมาหาคุณไหมต้องบอกว่าลึกๆแล้วเขาอยากกลับมาหาคุณ ลึกๆแล้วอยากกลับมารักกันเหมือนเดิมลึกๆแล้วไม่ได้อยากห่างกันไปแบบนี้เลยนะดูจากพลังงานต้องบอกว่าเขาก็เศร้าเขาก็เสียใจเขาก็ไม่ได้มีความสุขเลยหลังจากที่แยก จากกันไปนะความรู้สึกของเขามันไม่ได้ happy เลยนะมันไม่ได้ happy เลยเขาต้องพยายามควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองนะเปลี่ยนโฟกัสนะหาอะไรทำเยอะแยะมากมายเพื่อที่จะได้ไม่จดจ่ออยู่กับเรื่องนี้นะคะ นะดูจากพลังงานของเขาแล้วถามว่าอยากกลับมาไหมลึกๆแล้วอยากกลับมาหาคุณไหมต้องบอกเลยโอ้โห ลึกๆแล้วเขาเป็นห่วงคุณมากนะแล้วเขามีความรักความปรารถนาดีความรู้สึกดีๆให้กับคุณอยู่ค่อนข้างมากทีเดียว คือต้องบอกว่าถ้าสรุปแล้วลึกๆแล้วเขาอยากกลับมาหาคุณไหมลึกๆแล้วเขาอยากกลับมาหาคุณเพราะความรักของเขาที่มีต่อคุณยังมีอยู่เต็มหัวใจความเป็นห่วงเป็นใยที่เขามีต่อคุณยังมีอยู่มากมายนะความใส่ใจความสนใจในชีวิตของคุณนะ มันยังมีอยู่เยอะมากเลยและเขาดูเป็นห่วงคุณมากเขาแคร์ความรู้สึกของคุณมากอยู่ลึกๆแล้วอ่ะ แคร์มากใส่ใจมากสนใจมากเป็นห่วงเป็นใยมากมีความจริงจังจริงใจให้กับคุณมากๆนะแล้วก็ดูจากพลังงานเหมือนกับว่าอยากจะกลับมามากๆนะอยากจะกลับมามากๆนะอยากกลับมาดีกันเหมือนเดิมมากๆด้วยนะเพราะดูจากพลังงานแล้วเนี่ย ความรู้สึกรักมันยังมีอยู่เลยอะนะความรู้สึกเนี่ยเป็นห่วง ลึกๆแล้วเขาเป็นห่วงคุณมากและแน่นอนว่า เขาน่าจะอยากกลับมาหาคุณนะแต่เขาอยากเห็นคุณมีความสุขมากกว่านี้เพราะฉะนั้นแล้วขอให้คุณรักตัวเองให้มากๆดูแลตัวเองให้ดีๆมีความสุขได้ด้วยตัวเองนะเมื่อคุณเข้มแข็งแข็งแกร่งนะแสดงให้เขาเห็นว่าคุณเข้มแข็งแข็งแกร่งและมีความสุขได้อะเขาอาจจะกลับมาในช่วงเวลานั้นคือเขาอยากเห็นคุณ